จ้า วันนี้ครัวยายเฟื่องก็จะมาแกงผักหวานเด้อจ้ะ นี่นะจ๊ะผักหวานเด้อ บ้านฉันไม่มีดอก อืม พอดีน้องเนาะเขาเก็บมาให้สดๆนะจ๊ะนี่ มีดอกดา อุ้ยน่ากินจังนะคะ วันนี้ก็จะแกงใส่ นี่เนาะ อืม ใส่เห็ดด้วย แล้วก็ใส่ นี่ เอ่อ วุ้นเส้นนิดหน่อยเนาะจ้ะ นี่ฉันก็เตรียมนะเด้อนี่นะเนี่ย ต้มน้ำมันก่อนเนาะให้มันเดือดก่อนจ้ะ ในนี้ก็จะใส่พริกแกงเนาะพริกแกงหนึ่ง เอ่อสองช้อนนะจ๊ะ แล้วก็นี่ปลา ปลาย่างเนาะปลาย่างแล้วก็แกะเอาไว้นะคะ ไม่มีกลางดอกเนี่ย แล้วก็จะใส่ปลาป่นน่ะสองช้อนเนาะปลาป่น อืมแล้วก็จะมีลูกโดดได้เนี่ยอืมใครอยากใครอยากเผ็ดเพิ่มขึ้นก็ลูกโดดเนาะนะจ๊ะก็ก็รอเออใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าเนาะแล้วก็เออผงนัวเนาะก็ใส่ไปนะคะแล้วน้ำเดือดแล้วเนาะเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะใส่เห็ดลงไปเลยจ้าใส่เห็ดลงไปเนาะน่าจะน่ามันเดือดแล้วนะมันเห็ดมันมันสุกไวนะฉันใส่น้ำใส่มะขามเปียกดาเดี๋ยวนี้ <laughs> ใส่สองสามขอก็พอเนาะพอได้แบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะนี่แกงผักหวานแบบบ้านๆเด้อตามสไตล์ฉันเนาะนี่นะจ๊ะนี่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะอันนี้เป็นเป็นผักหวานก็บ้านน้องเขาปลูกเองเนาะนี่จ้ะสดๆเลยนะคะเนี่ยผักหวานป่านั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มาปลูกกันในบ้านได้เนาะจ้ะอันนี้น้ำเดือดแล้วนะก็ใส่ผักหวานลงไปเลยจ้ะอืมผักหวานนี่เราจะใส่ในกระบวนการสุดท้ายเนาะนี่นะคะใส่แล้วเราก็เอาออกเลยเนาะตักเลยว่าเถอะนะนั่นแหละเพราะว่าผักหวานนี่ต้มแบบลวกๆนะมันจะหวานดีเนาะนะคะนี่เสร็จแล้วจ้ะเพราะว่าเราปรุงชิมเรียบร้อยแล้วนะพอดีแล้วนะคะก็ตักใส่หม้อเลยนะคะนี่ ตักใส่หม้อเลยนะคะ โอ้ย หุยร้อนหวนๆเลย <laughs> หุยร้อนหวนๆเลย นะคะ นี่น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ นี่นะคะ ก็ตักประมาณนี้แหละจ้ะ ใส่หม้อเอาไว้เนาะก่อนจะได้กินมันก็สุกพอดีแล้วจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้แหละจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม